สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับเด้อ สวัสดีแฟนเพจตลาดนัดโคกระบือ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาครับ มื้อนี้มาคอกงัว อ่ะ เปิดครับ เปิด เปิด เปิดครับ เปิด เปิด เห็นแต่ลงภาพนิ่งให้ อ้าว แฟนเพจอยากเห็นภาพ ถ่ายทอดสดสองแม่นี่ครับ ที่ผมลงในเพจนะครับเด้อ แม่แดงครับ ผสมผ่านรอบไปแล้วนะครับเด้อ อ่า เปิดเลยครับ เปิด เปิด อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจครับ เย็นวัน ศุกร์นะครับ เย็นวันศุกร์ อ่า วันอาทิตย์เสาร์มีงัวงามนะครับ เด้อ เห็นไว้แล้วตัวหนึ่งเพิ่นให้ไปไล่ให้เปิดไว้ สี่สิบห้าครับ แต่มื้อนี้ อ่า ยังมื้อแรงมื้อนี้ มามาเบิ่งอีกสองแม่ครับ ที่เปิดไว้ที่ ที่ลงภาพนิ่งไว้นะครับเด้อ อ่า ให้หางัวไปเลี้ยงครับ อ่า ตัวนี้ผสมพอเลือดลอยคุ้มฝูงนะครับ เด้อ สีแดงเข้มครับ แดงเข้มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจด้วยครับเด้อ อ่า สนใจโทรหาเจปามนะครับ เบอร์ งัวสองตัวนี้นะครับเด้อ ศูนย์แปด ศูนย์ แปดศูนย์ หกห้าห้า เจ็ด สามหนึ่ง หกครับผมเจปามครับ อ่า เปิดด้วยครับเด้อสองตัวนี้ครับ ยกคู่นะครับ ตัวละนะครับ อ้าวตัวละ ห้า สิบสอง จุดห้าคะแนนครับ อ่า นะครับ ตัวละห้าหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับ ถ้ายกคู่นะครับ ถ้าแยกตัวละห้าหมื่นห้านะครับ อ้าว แฟนเพจนะครับเด้อ อ่ะ สองตัวครับ ตัวนี้ผสมผ่านรอบไปแล้วครับ ส่วนตัวเหลืองรอผสมครับ อ่า สองตัวนะครับเด้อแฟนเพจ อ่ามื้อนี้มาของมาครับ อ่า มีอีกหลายครับ หัวละหลวนก็มีเด้อ แต่บ่ทันเปิดครับ อ่า หัวละหลวนก็มีครับ แต่บ่ทันเปิด อ้าว เปิด สองตัวนี้นะครับเด้อ อ่า ครับผม สวัสดีแฟนเพจทักทายกันยามแลงนะครับ สองตัวนี้นะครับ เปิดตัวละนะครับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับ อ่ะ ราคาต่อรองก็โทรไปต่อรองกับเจ๊ปามนะครับเด้อ ลงแต่ภาพนิ่งไว้ให้ครับบ่เคยพามาเบิ่งภาพสดนี่นะครับพามาเบิ่งแล้วครับ อ่าพามาเบิ่งสดๆครับสดๆ อ่า งัวถือกให้ซื้อเขาว่าครับ งัวแพงให้ขาย อ่า แต่ผมก็อยากแบ่งให้แฟนเพจครับ สองตัวครับสองตัว แยกก็แยกยกก็ยก สวัสดีครับแฟนเพจเด้อ วันอาทิตย์เจอหนังหนาๆครับวันอาทิตย์ครับอ่ามื้อนี้วันศุกร์ เจอเบาๆกันมื้อนี้ครับ ใกล้ๆเด้อ สองตัวครับยกได้ครับผมอ่า ราคายกนะครับตัวละห้าหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าขายเดี่ยวนะครับตัวละห้าหมื่นห้านะครับ ไปไปโซ่นั่งนะลูก ออกไปยังแกงดู ไป มีลูกมาแล้วสองตัวนะครับอ่ามีลูกมาแล้วสองตัวครับ ไปไปข้างนอกดู ไปยังแจ้งดู ตัวนี้แดงเข้มนะครับเด้อ แดงเข้มเม็ดมะขามครับ แดงเข้มเม็ดมะขามครับอ่า สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพจตลาดนัดโคกระบืออำเภอปังชายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตัวนี้ผสมผ่านรอบไปแล้วนะครับผสมพ่อเลือดร้อยนะครับ อ่าผสมพ่อเลือดร้อยครับ มีลูกมาแล้วสองตัวทั้งคู่นะครับ ตัวที่สามอยู่ในท้องครับ เห็นนะครับเด้อสองตัวนี้นะครับแฟนเพจนะครับสนใจก็โทรเบอร์โทรนะฮะศูนย์แปดศูนย์หกห้าห้าเจ็ดสามหนึ่งหกนะครับ นะครับ ศูนย์แปดศูนย์หกห้าเจ็ดสามหนึ่งหกนะครับงัวคู่นี้นะครับ อ่าตัว สีเหลืองนะครับอ่ารอผสมนะครับส่วน ตัวแดงนี้ผสมผ่านรอบแล้วนะครับ อ่า ผสมคมโตไว้ครับ ฮะ เอาไปเท่า <laughs> มีว่ามีว่า อ่าเดี๋ยวสิไล่ให้ อ่ะสนใจโทรสอบถามนะครับเด้อเบอร์ศูนย์แปดศูนย์หกห้าเจ็ดสามหนึ่งหกครับโทรเลยครับ โทษตอนนี้เจปามอาจสิลดให้อีกว่าสั่นครับ <laughs> อ่า อาศัยบ่มีแล้วครับง้อเลี้ยงรุ่นนี้นะครับเด้อ ไปละไปใส่ละแม่นั่นพูนครับพูนฮะเบิ่งครับสูงกูมูในคอกเลยครับ อ่า หา สวัสดีแรงวันศุกร์สุผู้สุคนครับ นี่ไก่นี่อ่า นี่นะครับ โอ้สวัสดีครับพี่วินัยจากประเทศญี่ปุ่นครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับจากญี่ปุ่นนะครับอ่า ครับผมพามาเบิ่งงงามๆครับผมงามๆในขอกนะครับเด้อ ครับผมสวัสดีครับพี่ธีระเดชครับอ่าตัวละนะครับ สองตัวนี้นะครับถ้าขายยกคู่นะครับตัวละ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับพี่ครับอ่า ตัวละห้าหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับพี่ อ่าราคานี้ผมถือว่าผมให้แฟนเพจนะครับ อ่านะครับให้แฟนเพจนะครับ สนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับศูนย์แปดศูนย์หกห้าเจ็ดสามหนึ่งหกนะครับ งัวอยู่ที่อ่าหลังค่ายทหารพรานปักธงชัยอำเภอ ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับงัวอยู่ที่นะครับอ่าหลังค่ายทหารพรานยี่สิบหกนะครับบ้านโนนแดงตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ อ่าใช่ละ ไปทางไหนละ เอาไปพุ่นแล้วปะ อ่าเห็นด้วยครับเห็นนะฮะ <laughs> หัวโหลนก็มีครับแต่บ่ทันเปิดนะครับเด้อหัวโหลน <laughs> จะออกลูกแล้วครับใกล้จะออกลูกแล้วท้องเจ็ดเดือนแล้วตอนนี้ยังมาเปิดนะครับเด้อเดี๋ยวออกลูกเดี๋ยวจะเปิดให้ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้เบิดเลยครับของซุ่มหัวโหลนครับ เอาตัวเขาเขาหน่อยก่อนครับนี่นะฮะคู่นี้นะครับอ่าเห็นเขาอยู่ครับสองเขานั่นแหละครับ อ่า นะครับเด้อคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับเด้อ อันนั้นแหละครับคู่นั้นนะครับอ่า ตัวละห้าหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับอ่ายกคู่นะครับยกคู่แต่ถ้าแยกเดี่ยวนะครับขายตัวละห้าหมื่น ห้าพันบาทนะครับอ่า ถ้ายกคู่นะครับยกคู่ไปเลยนะครับ ตัวละห้าหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับผมนี่นะครับ แม่แดงกับแม่เหลืองเขางามๆนี่แหละครับ นะครับแม่นั่นนะครับคู่นี้นะครับคู่นี้นะฮะอ่านี่นะครับคู่นี้นะครับ คู่นี้นะครับเด้อ สวัสดีครับพี่ อ่านวรัตน์ครับผมสวัสดีครับเสียนัทไก่ชนสวัสดีนะครับอ่าสวัสดีแฟนเพจทางญี่ปุ่นนะครับสวัสดีครับ ครับผมขอบคุณที่ติดตามตลอดนะครับ ผมมีโอกาสผมว่างก็จะมาไลฟ์สดให้เพราะว่าช่วงนี้ตลาดหลายๆพื้นที่ปิดนะครับก็เลย ครับผมเบอร์โทรครับพี่นวรัตน์ครับผมศูนย์แปดศูนย์ หกห้าห้า เจ็ดสามหนึ่งหกครับ ศูนย์แปดศูนย์ หกห้าห้าเจ็ดสามหนึ่งหกครับผม ศูนย์แปดศูนย์ หกห้าห้า เจ็ดสามหนึ่ง หก ครับอ่าโทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่นวรัตน์ครับผม ศูนย์แปดศูนย์หกห้าห้าเจ็ดสามหนึ่งหกนะครับอ่า อ่าวัวคอกนี้นะครับอยู่ที่นะครับ อ่า บ้านนนแดงนะครับตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าหลังค่ายทหารพรานปักธงชัยนะฮะสำหรับท่านที่จะมาดูตัวจริงก็มาได้นะครับหรือว่า ท่านอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็แวะมาดูได้เลยนะครับวัวอยู่ในคอกนะครับ ตอนห้าโมงเย็นนะครับออกจากคอกนะครับแปดโมงเช้านะครับถ้ามาก็มาก่อนแปดโมงเช้านะครับถ้ามาเย็นก็ต้องมาห้าโมงเย็นนะครับถึงจะเจอวัวนะครับ อ่านะครับคู่นี้นะครับอ่า คู่นี้นะครับ อืมตัวละนะครับห้าหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับตัวสีแดงนะครับผสมผ่านรอบไปแล้วนะครับผสมโคมตัวพ่อเลือดร้อยนะครับ ส่วนตัวสีเหลืองนะครับรอผสมครับผมสถานะแยกลูกไปนะครับลูกมันขายไป สี่หมื่นห้าพัน บาท สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ารอผสมนะครับ นี่นะครับคู่นี้นะครับอ่า
ความสูงเท่าไรครับ
อ่าสวัสดีครับพี่ลูกแกะอารมณ์อ่าความสูงบ่ได้วัดครับ คร่าวๆนี่น่าจะร้อยสี่สิบได้ครับตีไปครับ ครับผมเสียนัดอ่ามีหลายอยู่ครับผม อ่าครับผมมีหลายตัวอยู่ครับ หัวละหล่นก็มีเด้อแต่ว่าบ่ท่านเปิดครับงามๆก็มีครับนี่ฮะอ่า นี่นะครับงวจานัดขัดไว้งามๆครับผม นี่ครับงวจานัดครับขัดไว้งามๆครับ อ่า เอาสองตัวนี้ด้วยครับเด้อ สนใจโทรเลยครับพี่โทรเลยครับ อ่า โทรเลยครับน่าจะร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าสิบน่าจะได้นะครับ น่าจะร้อยสี่สิบสี่สิบได้ครับสี่สิบได้ผมว่านะ ตีต่ำๆเลยครับมนะบไดวัดครับผม เชื่องนะครับเป็นสะพายจับได้นะครับอ่าอ่าเบิ่งใกล้ๆกันได้ครับดูหน้าตาความสวยนะครับ อ่าความสวยตัวนี้สีแดงเม็ดมะขามครับ เม็ดมะขามอองตองเลยครับตัวนี้ครับอ่าเบิ่งหน้าเลยครับ เอา โทรสอบถามเลยนะครับเด้อครับผม เดี๋ยวมันจะคำก่อนครับอ่าเดี๋ยวมันจะคำก่อน ให้เพื่อนเพจเข้าไปไว้เลี้ยงนะครับอ่าไว้เลี้ยงจูงผูกกินหญ้าครับ ช่วงนี้ราคางัวกำลังถูกครับอ่าฝากซื้อไว้ครับ งัวถูกให้ซื้อนะครับงัวขายให้แพงนะครับอย่าบ้าตามกระแสนะครับวัวถูก วัวถูกพากันขายทิ้งนะครับวัวแพงพากันซื้อนะครับแต่ช่วงนี้วัวถูกนะครับให้ซื้อเก็บนะครับ อ่า วัวถูกให้ซื้อเก็บนะครับ อ่ะ มันเริ่มสิมืดแล้วเนาะครับเนาะครับผมถ้าสนใจยังไงโทรสอบถามได้เลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง หกนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง หกนะครับ อ่า ครับผมเสียนัดครับตลาดรอหลังโควิดด้วยครับเด้อครับผมช่วงนี้ทางการเพิ่นให้ปิดไว้ก่อนครับผม ก็รอติดตามในเพจตลอดครับผมว่างผม มีเวลาผมก็จะลงรูปวัวให้ดูนะครับราคาวัวนะครับแล้วก็พามาไลฟ์สดตามคอกนะครับ อ่ะโทรเลยนะครับเด้อสองตัวนี้ครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง หกครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง หกนะครับอ่าโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง หกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่า ครับผมขอบคุณครับพี่ทันเดอร์นะครับ ทันเดอร์คัตต่อนะฮะอ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับพี่ขวัญชัยสมรักสวัสดีครับสวัสดีครับผมทักทายกันยามเย็นนะครับอ่ายามเย็นนะครับ อ่านะครับ อ่าดูวัวสวยๆนะครับพามาไล่ดูวันนี้นะครับมันค่ำก็เลยมันสลัวสลัวหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับ อ่า สวัสดีนะครับแฟนเพจนะครับตลาดนัดโคกระบืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ อ่าสนใจก็ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง หกครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง หกนะครับ อ่า ถ้าให้แฟนเพจไม่มีใครเอานะครับ ก็จะมีคนมาเอาอยู่ดีนะครับคู่นี้ครับ อ่าเอาให้แฟนเพจไปเลี้ยงอยากให้ไปเลี้ยงมากกว่านะครับผม อ่าอยากให้แฟนเพจได้ของดีๆไปเลี้ยงนะครับ นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง หกนะครับ อ่ารอติดตามนะครับอีกที่หนึ่งนะครับวันเช้าวันอาทิตย์นะครับผมจะถ่ายทอดสดมีวัวตัวที่สวยหนังหนาๆย่นหนึ่งตัวนะครับพาดูตัวจริงนะครับเช้าวันอาทิตย์นะครับ อ่าไปเจอไปแล้วตัวหนึ่งนะครับอ่าเขาขอให้ผมไลฟ์สดให้เดี๋ยววันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เช้ารอชมอีกทีหนึ่งนะครับอ่า ครับผมพี่ใจแอนครับงัวอยู่ที่นะครับบ้านนูนแดงครับผมตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมาหรือว่านะครับอยู่หลังค่ายทหารพรานปักธงชัยนะครับ ครับผมพี่วัชระการท่องเที่ยวครับผมสวัสดีครับ ครับผมขอบคุณครับพี่ทันเดอร์ติดตามตลอดเลยตั้งแต่เปิดตลาดครับผมสวัสดีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ครับ อ่าติดตามตลอดนะครับครับผม รอติดตามเพจนี้ไว้นะครับช่วงนี้ตลาดปิดก็ได้แต่ถ่ายทอดแบบนี้นะครับให้พ่อพี่น้องเราได้ได้ชมนะฮะได้ดูได้เห็นนะครับแล้วก็ได้เปรียบเทียบราคาวัวนะครับ นะครับ ตัวถูกๆก็มีนะครับอยู่นี่แต่ว่ายังยังไม่เปิดนะครับอ่าแม่หัวโล้นก็มีนะครับที่ผมเก็บไว้นะครับอ่ามีหัวโล้นนะครับ หัวโล้นนะครับมีหัวโล้นนะครับอ่ามีแต่สองตัวนี้นะครับ เปิดแบ่งนะครับอ่าเปิดแบ่ง อุ้ย ชัดเจนไหมเนาะครับแฟนเพจ เปิดแฟลชได้อยู่ป่ะนี่ อ๋อไฟฉายนี่ ครับผมครับขอบคุณครับพี่ครับผมเดี๋ยวพาไปตามคอกตะลอนทัวร์ไปเรื่อยครับเราไปนี่แต่ก็จะอยู่ในเขตพื้นที่นะครับอำเภอปักธงชัยอำเภอวังเขียวนะครับเพราะว่าช่วงนี้ภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับอ่ามีในหลายพื้นที่ช่วงนี้ ก็ดูในพื้นที่นะครับในพื้นที่ตามคอกไปก่อนนะครับ อ่ายังไงก็ฝากติดตามนะครับ ถูกใจเพจไว้นะครับอ่า เดี๋ยวมีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบนะครับ แฟนเพจยังคงจำได้นะครับเพจตลาดนัดโคกระบืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาราชสีมานะครับถ้าผู้กดถูกใจนะครับผู้กดติดตามถึง หนึ่งหมื่น คนพร้อมกันเมื่อไหร่นะฮะแจกวัวฟรีหนึ่งตัวแน่นอนนะครับรอดูนะครับรอดูตอนนี้ยังไม่ถึงครับ
ถูกใจ
<laughs> ตอนนี้ยอดถูกใจเท่าไหร่นะ
ประมาณหกพันคน
อ่าตอนนี้ยอดถูกใจ หกพัน กว่าคนนะครับ อ่ายอดติดตามก็เกือบหมื่นแล้วครับ มีราคาห้าสิบลงไหมครับห้าสิบลง ห้าสิบลง ห้าสิบลงในข้อนี้ยังไม่มีนะครับห้าสิบลงนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อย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 ดูไปเรื่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ อ่ะอย่าลืมโทรมาสอบถามสองตัวนี้นะครับโทรมาอ่าสอบถามเจ๊ปาล์มได้เลยนะครับอ่า ครับผมมืดแล้วครับผมอ่า มืดแล้วนะครับก็อ่ามันมืดนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขออนุญาตนะครับยุติการไลฟ์สดไปก่อนนะครับหากสนใจวัวตัวนี้นะครับก็สอบถามได้เลยนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง หก ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง หกครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ